ซอรัสนะครับ นี่สเตโกซอรัส
ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไง สามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ YoYoland นะครับ นี่ แนะนำตัวหน่อยครับ จากเว็บอะไรครับจากที่ไหนครับ
YoYoland ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ YoYoland นะครับ นี่มีรถบังคับ เราเข้าไปเล่นข้างในก่อนครับ นี่เราเข้าไปเล่นเครื่องเล่นครับ อยากเล่นอะไรเล่นดิ เนี่ยเล่นพวกนี้ก่อนครับ นี่ ตอนนี้เราเดินมาอยู่ในโซน เครื่องเล่นครับ นี่ไงเรือ นี่รถไฟมาแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ลัมเบอร์แพลเน็ตนะครับ ขึ้นเรือครับ นี่บรรยากาศนะโยโย่แลนด์ เราไปเล่นแล้วนะครับ ไปเล่นคนเดียว นี่เล่นกับแม่นะครับ ไปแล้ว นี่มาแล้วครับ บู หมดเวลา หมดเวลาแล้วครับ นี่เข้าไป นี่แม่นั่งอย่างนี้ก็ได้จะได้ไม่เมื่อย
ลูกค้าด้านหลังส่งน้องเสร็จแล้วเดี๋ยวเดินลงบันไดได้เลยนะครับเดินลงบันไดได้เลยนะครับ ลูกค้าส่งน้องเสร็จแล้วเดินลงต่อลงบันไดได้เลย
เนี่ยถ่ายวีดีโอแล้วเวลาเลิกก็กด
เอาใช้ ใช้ครับใช้อยู่ข้างหน้าแม่นะใช้อย่าเอานั้นเอากดลงเออนั่นแหละ เหยียบขาไปข้างหน้า อะไรนะครับ ไม่เกี่ยวเกี่ยว
แต่ที่นั่งเราเปิดบาล็อกด้านหน้าลงให้สุดนะครับเปิดบาล็อกด้านหน้าลงให้สุดเลยนะครับ
เอาใจลงให้สุดเลยนะครับ แล้ว เสียวไหมครับ
เดี๋ยวโอ้โห
อาชัยจับดีๆนะครับ เพียงกอดแม่ไว้ สรุปแม่กลัว <laughs> โอ้ย โอ้ย อย่า เพียงแล้วเสียว เพียงระวังนะ โอ้ย เพียงจับดีๆนะ แม่ไม่ได้จับเพียงนะ
โอเคดิซ่า อันนี้เร็ว
เดี๋ยวมันจะเร็วนะทีเดียว
ไอ้
<laughs> ได้จับดีๆนะ <laughs> เดี๋ยวมาล่ะ อีกรอบหนึ่ง จับให้แน่นนะ
นี่ไดโนเสาร์ดูดิ
นี่ไงไดโนเสาร์
ด้วย
เดี๋ยวมาดูไดโนเสาร์ใช่ไหม
มันเสียงดังนะตอนลงตรงนั้นอ่ะ
ใช่ ว้าวว้าวว้าว
ตรงนี้ออกมาแม่ต้องจับให้แน่นเพราะว่าตรงนี้มันจะเร็ว
โอ้ โอ้โอ้
เสียงดังด้วยดูดิ
โอ้โอ้ มาถึงตรงนี้ค่อยสโลว์ใช่ไหม
ใช่ ไอ้ตรงนี้อ่ะแม่ต้องจับให้แน่นเลยเพราะว่ามันจะเร็วมาก
ครับ จับไป เรียบร้อยครับ
ไปทางออกในรอบนี้หมดรอบแล้วนะคะทางออกด้านหลังซ้ายมือนะคะ
ใช้มาทางนี้ครับเอาใช้
อาณาจักรไดโนเสาร์ Jurassic Jungle นี่เราอยู่ใน Jurassic Jungle นะครับ โอ้ นี่ มีไดโนเสาร์ด้วย นี่เข้าไปอยู่ในไข่ นี่บรรยากาศภายใน Jurassic Jungle นะครับของ YoYoland นี่มีไดโนเสาร์ขยับตัวได้ด้วย
โดแรปเตอร์ไง แรปเตอร์จริงด้วย
หืม กินได้ไหมก็ลองกินดูไหม
ใช่ ขนมขนมเนี่ย
ของจริงหรือของปลอมลองเอามือให้มันโยนดู โอ้ไข่สีแดง
Dear YoYoland customers, YoYoland pay attention to be enjoyable with cleanliness and safety for all. We are continuing to take measures of
นี่ แม่ไตรเซราทอป นี่ไตรเซราทอปนะครับ นี่บรรยากาศของโยโย่แลนด์อ๋อ เทอราโนซอรัส นี่มันขยับปากครับ นี่ ขยับปากเลย ซอรัสนะครับ นี่สเตโกซอรัส นะครับ โอ้ โอ้ นี่ ตัวสเปกโนซอรัสนะครับ เป็นสัตว์กินพืชนี่กำลังกินพืชอยู่ตัวเบ้อเร่อเลย ความสูงพอที่เราจะหนีได้ไหม เราจะหนีได้ไหม ฟันมันแหลมคมแต่เป็นสัตว์กินพืช น่ากลัวมากนะครับ มันอะไรนะครับ
ฮะ
มันเป็นสัตว์กินเนื้อหรือสัตว์กินพืชครั
กินเนื้อครับแต่แค่ใบไม้มันไม่ติดฟัน
บ โอ
ถ้าเป็นสัตว์กินพืชนะครับ
้เป็นสัตว์กิน
มันจะไม่มีฟันเลยนะครับ
โอ้สัตว์กินพืชจะไม่มีฟันหรอครับ
ตามันสิครับมันมองมาที่เรานะครับ
นี่
เห็นเขียน
ตัวนี้ตัวอะไรครับ สะบัดหางด้วย ตัวกิ้งก่า อ๋อมันหยุดไปแล้ว เฮ้ย เอาทานหมดแล้ว มันจ้องมองเหยื่อนะครับ จ้องมองเหยื่อเงียบๆพอเราขยับ มันจะขยับตามเราไหมสายตามันยังมองอยู่นะครับ ใช่ไหมสายตามองอยู่ไหม มันไม่ขยับเลยแพะที่เป็นอาหารของไทแรนโนซอรัสนะครับ โอ้เสียงอะไรร้องมันเป็นเรื่องน่ากลัวจริงมันคือเสียงอะไร มันคือเสียงอะไรเรามาในค่ำคืนเราต้องค่อยๆเดิน เราต้องค่อยๆเดิน มีกระแสไฟร้อนวัวนะครับนี่มันคือตัวอะไร มันเป็นสัตว์กินพืชหรือสัตว์กินเนื้อ มันคืออินโดมินิ เล็กซ์ ใช่เป็นตัวตัด raptor
แรปเตอร์ฉลาดนะเตี่ย
ใช่ครับเป็นสัตว์ที่มีสมองอย่าจับนะครับมันมีกระแสไฟฟ้ามืดมนมืดมน นี่ตัวนี้คือเจ้าแห่งความบินมันบินได้แต่ตัวนี้มันถูกสตาร์ฟไว้ สตาร์ฟไว้ นี่หางตัวนี้ยังแกว่งอยู่นะครับมองมันยังมองไม่เห็นเรา มันยังมองไม่เห็นเราหรือเปล่า อยู่ในความมืด ไข่ของไดโนเสาร์ เราต้องคอยระวัง นี่เขาบอกว่ามีป้ายระวังไดโนเสาร์นะครับ เราต้องคอยระวัง รถไฟที่มีรางเหล็ก บูบู เสียงน่ากลัวมากมาย แล้วมันก็วิ่งเข้ามา
ดูลูกเลยนะ แต่ลูกมันออกมา
นี่
ไหนอะ
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์ แชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องกับ Family Tips ด้วยนะครับบ๊ายบายขอบคุณครับที่ติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ